สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY by ครูบอลครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาปลูกองุ่นนะครับแล้วก็สอนทำกิ่งก้างปลายังไง ให้สวยงามนะครับไม่ให้ตามบอดนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะสอนตั้งแต่ การเลี้ยงต้น การเด็ดยอดเบรกยอดข้อที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะทำให้ตาเนี่ยเป็นกิ่งก้างปลานะครับได้สวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำตอนนี้เลยครับ ครับเมื่อนะครับเราได้ต้นพันธุ์องุ่นมาเนี่ยครับเราปลูกใช่ไหมครับสมมติเราปลูกขึ้นมานะครับค้างนะครับสมมติเนี่ยเส้นลวดนี้คือเส้นค้างนะครับ เรานะครับจะเด็ดยอดก่อนถึงค้างเนี่ย ประมาณสัก5 เซนนะครับสมมติ เท่าที่เห็นนี่นะครับนี่ อันนี้เลยนะใช่ไหมครับเลยนะครับเรานะครับจะเด็ดก่อนนะครับเนี่ยเราอาจจะ ไล่ออกมาครับเห็นไหมครับมันจะมียอดเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ ยอดนี้แหละครับมันจะเป็น กิ่งเคนนะครับอาร์มแขนไปซ้ายขวาให้เรานะครับ เราอาจจะเด็ดตรงนี้นะครับ พอเราเด็ดตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ตาตรงนี้กับตาตรงนี้มันจะแตกออกไปคนละฝั่ง แตกออกนะครับ มันจะแตกออกซ้ายขวานะครับถ้าใครไปทำตัว T ก็จะง่ายถ้าใครทำตัว H เนี่ย ก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ผมจะสอนเป็นตัว T นะครับก็คือเด็ดตรงนี้นะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับ แล้วให้มันแตกตรงนี้นะครับแล้วก็แตกตรงนี้ไปซ้ายขวานะครับแตกแล้วเป็นแบบไหนครับไปดู ต้นต่อไปครับ ดูต้นนี้ครับที่ผมเด็ดยอดไว้นะครับผมเด็ดตรงนี้เห็นไหมครับรอยเด็ดผมยังมีอยู่เลย พอเด็ดเสร็จนะครับเขาจะแตกออก ซ้ายขวาแล้วก็มาซ้ายนะเห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวทีแล้วนะครับแล้วเราก็จะใช้นะครับ กรรไกรหนีบกิ่งนะครับรัด ให้มันไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งซ้ายก็รัดลงไปครับรัดไปกับลวดเลยนะครับ แล้วก็ให้มันไหลไปเรื่อยๆทีนี้ จะทำยังไงล่ะให้มันเป็นกิ่งก้างปลานะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะไม่เด็ดยอดที่อยู่ตามแขนงตรงนี้แล้วนะครับเราจะเก็บ ไอ้ตัวนี้แหละนะครับจะเป็น กิ่งแขนงที่จะให้ผลผลิตเรานะครับนี่เราอย่าไปเด็ดนะครับอันนี้คือต้องปล่อยยาวนะครับ ผมจะสอนให้ทุกท่านนะปล่อยไปทั้งหมดประมาณสัก 8-9 ตาแล้วค่อยเด็ดยอดนะ ปล่อยแบบไหนนะครับไปดูอีกต้นหนึ่งเลยครับ มาต้นนี้ครับสมมตินะครับ เราปล่อยให้ไหลนะครับตอนนี้ผมยังไม่เบรกยอดสักยอดนะครับของต้นนี้นะครับนี่ครับ เราก็จะมานับจากข้างล่างครับตาของมันนะตามข้อใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยพอถึง9เรามาเด็ดยอดตรงนี้ครับ เด็ดเลยครับ แค่นี้เองครับไม่ยาก แล้วตามข้อเนี่ยครับ เด็ดทิ้งนะครับอันนี้คือกิ่งที่เราจะให้ผลผลิตแล้วต้องเด็ดทิ้งนะครับ เนี่ยเราก็เด็ดแค่นี้ครับ แต่ถ้ากิ่งนี้ล่ะมันไม่ถึงหรอครับ นี่มี1 2 3 4 5ถ้า5เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันปล่อยมันก่อนให้ยอดมันแทงไปครับ ถ้าตัวนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้8มันยาวกว่ากิ่งนี้แล้วเราก็ต้องเด็ดยอดนี้เพื่อให้กิ่งนี้และกิ่งฝั่งนี้นะครับไหลนะครับไหลให้เท่ากัน8แค่นี้ครับมันก็จะได้กิ่งก้างปลาที่สวยงามนะครับ สวยงามแบบไหนครับนี่ให้ดู Original Black นะครับ ให้ดูครับนี่ผมจะเด็ดเบรกไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่รอยเบรกไว้ยอดไม่ไปแล้วนะครับ นี่ผมเด็ดไว้นะครับมันก็จะมีกิ่งมาใหม่ อันนี้นะพอมันแตกออกมาเนี่ยครับ ให้มันได้สัก 2-3 ใบครับเราก็เด็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ฝั่งนู้นนะครับยาวให้เท่ากันนะครับ ให้ดูความสวยงามของ Original Black นะครับนี่เห็นไหมครับ เขาจะแตกซ้ายขวานะครับเห็นไหม เขาจะค่อยๆแตกออกนะครับ สวยงามซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับ เราก็จะเลี้ยงอย่างนี้ไปจน8เดือนครับ แล้วค่อยสะสมอาหารตามขั้นตอนต่อไปนะครับนี่คือวิธีการเลี้ยง กิ่งก้างปลายังไงให้สวยงามนะครับ ในช่วงเนี้ยอย่าลืมนะครับ เราต้องเด็ด ยอดที่มันออกมาตาม แขนงเนี่ยเด็ดออกให้หมดเลยนะครับเหลือแค่นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8 9 10 10 กว่าเหมือนกันครับแล้วก็เบรกนะครับแค่นี้เองครับปลูกองุ่นไม่ยากนะครับถ้า ต้องวางแผนด้วยนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ เกษตร DIY by ครูบอลครับ ก็จะสอนทุกท่านปลูกองุ่นนะครับจนสำเร็จแล้วครับ ให้ทุกท่านได้ปลูกองุ่นได้ชิมนะครับใครอยากปลูกไว้กินเล่นก็ได้ปลูกไว้จำหน่ายก็ได้นะครับ นี่สวนก็ปลูกไว้หลายสายพันธุ์ครับวันนี้ก็ฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับเพราะเราปลูกบนบ่อซีเมนต์นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ